สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผมวันนี้มาพบกับผมโหน่งปากช่องอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการผ่านะครับผ่าแบบไม่ล้มต้นนะครับ นี่คือการผ่าแบบไม่ล้มต้นนะฮะตัวนี้เราก็จะเลือกมานะครับเป็น หัวของ ต้นบอนสีที่เราจะผ่านะครับ ตัวอย่างนี้คือเป็นการผ่าเฉพาะของผมนะฮะหมายถึงว่าเป็นสูตรเฉพาะของผม บางอาจารย์ท่านหลายๆท่านนี้ก็อาจจะ มีวิธีการผ่าที่แตกต่างกันและอาจจะดีกว่าด้วยนะครับแต่ผมจะมา แนะนำวิธีการผ่าแบบของผมนะฮะอันนี้คือการผ่าแบบไม่ล้มต้นนะฮะคือ ผมจะผ่าโดยทิ้งจอมแล้วก็รากมันไว้แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันมีเขี้ยวหรือเปล่าเราจะเอาเขี้ยวตัวนี้ไว้หรือเปล่านะครับวิธีของผมก็คือง่ายๆเลยตัดก่อน ตัดแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยอย่างเงี้ยฮะตัดออกเงี้ยอันนี้คือแบบไม่ล้มต้นนะฮะแต่คราวนี้เราอยากได้อ่าเห็นไหมมันมีเขี้ยวอยู่ ตรงนี้นะครับไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า ผมก็จะบั้งออกเลย ตัวนี้ ตัวนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะเอาไปชำดินเลยนะฮะเพราะว่างอกงอกไวมาก ส่วนจอมที่เหลือผมก็จะเอาไปแช่น้ำที่ผสม เอ็ม ร้อย ไว้นะครับ นี่ แช่ทิ้งไว้ นะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเราก็ต้องดูโอ้มีเขี้ยวเยอะเลย นะครับแต่ว่าเราก็ต้องตัดใจ เลือกเอาที่ สมเหตุสมผลที่สุดนะฮะ ตัดให้เหลือจอมไว้แล้วก็เหลือรากไว้นะครับแต่คราวนี้อ่ะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะฮะอย่างนี้ก็ขึ้นอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยก็ขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ยังมือใหม่อยู่ก็ลองเอาไปดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้หลายท่านนะครับ นี่ผ่าเป็นบั้งอย่างนี้เลยถ้าเกิดมันมีเขี้ยวนะครับอู้เล็บก็ดำ นี่ได้สองเขี้ยวแล้ว นะครับ ตัวนี้จะผ่าแบบมือใหม่นะฮะจริงๆผมจะถนัดในการผ่าแบบผงโพลิเมอร์มากกว่า หลังจากนั้น นี่นะครับเราได้หัวมาแล้วเราก็ดูว่าเขี้ยวมันอยู่ประมาณที่ไหนบ้าง นี่หนึ่งเขี้ยวแล้วผมก็ดูเลยลายมันจะอยู่ลายไหนนะครับ ตัดนี่ก่อนเลย พยายามให้โดนเขี้ยวน้อยที่สุดนะฮะ อ่า ถ้าเป็นแบบผ่าโพลิเมอร์ผมจะผ่าชิ้นเล็กมากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ผ่าแบบ ธรรมดาใช้ขุยมะพร้าวหรือว่าดินธรรมดาเนี่ยนะที่ผม จะเอามาทดสอบให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการผ่าแบบ ไม่ล้มต้นนะครับอ่าอย่างนี้นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่าเลย ผ่าเป็นแว่นเสร็จแล้วเราก็มาผ่าเป็นสี่ชิ้นนะครับให้มันติดตรง เนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้จะงอกไวมากนะครับ เอาออกแยกออกไปดูอ่ามีเขี้ยวตรงนี้มีเขี้ยวตรงนี้เราก็ ผ่าหลบเขี้ยวมันไป นะครับตัวนี้รับประกันเลยงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนด้านล่างเพื่อนๆสมาชิกก็จะชอบถามว่าด้านล่างมันได้ไหมด้านล่างผมนี่เลยซัดอย่างนี้เลย นี่ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของผมนะฮะ หลายๆท่านก็อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ แต่ว่าของผมนี่ก็ถือว่าสำหรับเพื่อนสมาชิกมือใหม่ในการผ่านะครับ นี่มีเขี้ยวนะครับ ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมทุกอย่างต้องสะอาด มีดคัตเตอร์ หรือว่าเขียงผ่า แม้กระทั่งมือเรานะครับ สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่สะอาดนี้อาจจะติดเชื้อราได้นะครับ นี่ผ่าเลย ส่วนตรงนี้ เอารากออกให้หมดนะครับ นี่ นี่มีเขี้ยวเยอะใช่ไหมพอแล้วผมจะกั้นหายใจทำไมวะเนี่ย ตื่นเต้น นี่ ผ่าเลย รักษาเขี้ยวไว้ก่อน เอาชัวร์ๆไว้ก่อนสำหรับเพื่อนมือใหม่นะฮะ แต่ของผมมันหลายหัวมันเยอะก็เลยอ่ะยังไงก็ได้นะครับ นี่ นี่ หลังจากนั้นเราก็เอาเอ่อชิ้นส่วนเหล่านี้นะฮะไป ไปทำการล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ทำวิธีการขั้นตอน การผ่าบอนสีที่ผมเคยลงไว้ให้แล้วนะครับ ลองเพื่อนๆลองไปเปิด search หาดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ไว้นะครับ <coughs> คราวนี้เรามาดูวิธีการผ่าอีกวิธีหนึ่งนะฮะผมตัวนี้เขี้ยวจะเยอะมากนะครับ เขี้ยวจะเยอะมาก เป็นหนุมานจองถนนนะครับ เขี้ยวเยอะมาก นี่ สวยมากเลยนะครับ หัวนี้ โอ้โห เขี้ยวมหาศาลเลย ตัวนี้อาจจะต้องผ่าล้มต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าเขี้ยวเยอะมากเลย ถ้าเกิดเขี้ยวเยอะอย่างนี้นะครับ ผมเลือกอย่างนี้ก่อนเลย เอาเขี้ยวออกก่อน อ่ะหนึ่ง สอง ชิ้นไม่สวยช่างมันนะฮะ ผมไม่สนใจเรื่องความสวยอยู่แล้ว โมแมนผู้สาวเว้ย อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีนี้ผมว่าจะได้ต้นบอนที่เยอะแล้วก็งอกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ลองเอาไปใช้ดู เนี่ย เนี่ยถ้าเขามีรากเนี่ยจะงอกไวมากเลย อืม นี่บังจนไม่รู้จะบังยังไงละ <laughs> หนุมานจองถนน อ่ะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ที่ผมตัดสินใจผ่าหัวนี้เพราะว่า อืม จริงๆเพิ่ง เพิ่งนำเข้ามานะครับ แต่ว่าพอดี เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องการขนส่งนะฮะ ทำให้หัวของเขาเนี่ย เอ่อ มีการแตกร้าว เพราะว่าถ้าเกิดผมเอาไปปลูกก็น่าจะชะงักในการโตนะครับ ก็เลยทำการผ่าซะ โหดๆ นี่ เราอาจจะต้องทิ้งจอมไว้นะครับ ถ้าเรา อ่า อย่างนี้ก็งอกครับผม อย่างนี้ก็ขึ้นนะครับ เราก็ไปแช่ไว้ คราวนี้ เราจะมาดูนะฮะว่าวิธี ที่เหลือเนี่ยเราจะทำยังไง นี่เลย เอาความน่าจะเป็นก่อน ที่มันจะขึ้นก่อน นี่ ไปละ คราวนี้เราก็สับเลยครับ ผมนี่สับเลยสายสับ บางคนถามว่า ถ้าไม่มีไอตัวติดเปลือกมันจะขึ้นไหม ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหม เพราะว่าผมเคยทำทั้งขึ้นและไม่ขึ้นนะ อืม แต่ ในการผ่าผมก็เก็บไว้หมดนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราไม่ได้ต้องยุ่งยากมากนะครับ อืม ชิ้นพวกนี้ก็คือ ผ่าไปเลยนะครับ อืม มันมีลายคัตเตอร์อยู่ ลายเก่าเราก็ตัดไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ มีคนถามว่าผมไม่คันมือเหรอ คันนะครับ บางทีก็คันมากเลย บางทีก็เฉยๆ แล้วแต่ชนิด นะครับ แต่ว่าอย่าไปเกาที่อื่น ถ้าเกาที่อื่นเนี่ย โอ้ มหันตภัยเลยล่ะครับ <laughs> นอนเกาทั้งคืนน่ะ วันนั้นผมเกา เอ้ย ผมผ่าอยู่แล้วผมลืมไปว่าผมปวดฉี่ โอ้โห เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะฮะ ของโหน่งปากช่องเพื่อนสมาชิกที่ อยากลองผ่าครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะผ่าหัวแบบไหนก็ลองเอาเทคนิคแบบนี้ไปผ่าดูนะครับ คือรักษาเขี้ยวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ค่อย มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปล้างที่สำคัญทุกอย่างต้องสะอาด ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ เอาไป เอ่อ เพาะในวัสดุพัสดุเพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โพลิเมอร์ พีชมอส อ่า ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินปลูกอะไรเงี้ยฮะ แล้วแต่ใครถนัดใครถนัดมันนะครับ แต่สำหรับผมผมถนัด เอ่อ โพลิเมอร์ แต่ว่ามันขี้เกียจไปหา มัน ไม่ได้ไม่ได้ไปตลาดบ่อยนะครับ ก็เลย หาอะไรได้ก็ผ่าอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกลุ่มบอนสีราชินีแห่งใบไม้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก เพจ เอ่อเอาไม่ใช่สิ ฝากเอ่อ เฟซบุ๊ก โหน่งปากช่องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย